สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิภาดวงแก้ว ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะคะ สาขาศิลปศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ แนวความคิดในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็คือต้องการถ่ายทอดเรื่องราวความทรงจำที่น่าประทับใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ เป็นการทบทวนตัวเองอีกครั้งนะคะว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ย เราได้มีรอยยิ้มแล้วก็ความสุขร่วมกันกับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยเราต่างต้องเติบโตขึ้นแล้วก็มีเส้นทางชีวิตของตัวเองนะคะ อาจจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโต แต่ว่า เราก็เป็นความทรงจำที่ดีของกันและกันเสมอนะคะ แล้วก็การเติบโตของเราเนี่ย มันอาจจะมีภาระหน้าที่มากขึ้น มีความรับผิดชอบที่มากขึ้น อาจจะต้องเจอกับสภาวะที่ทำให้รู้สึกว่ากดดัน รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกท้อแท้นะคะ แต่ว่าการที่เราได้มองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาของเราเนี่ย ได้มองความสุขที่ผ่านมาของเรา มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะก้าวต่อไปนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่า เราจะค่อยๆก้าวไปทีละขั้น เป็นสเต็ปเหมือนกับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาของเรานะคะ เราจะค่อยๆเติบโตขึ้นในเส้นทางของเราต่อไปค่ะ
อุปกรณ์ก็จะมีสี พู่กัน จานสี และผ้าที่ใช้ทำความสะอาดค่ะ การออกแบบภาพจะเป็นการออกแบบผ่าน digital paint มีการวางโครงร่างคร่าวๆ จากนั้นจึงเริ่มเติมรายละเอียด เมื่อได้แบบร่างแล้ว จึงตัดเส้นให้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
หลังจากที่ได้ภาพที่ออกแบบเรียบร้อย นำภาพไปปริ้นให้ขนาดเท่ากับเฟรม และนำมาดับลงบนเฟรมค่ะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนการลงสี โดยลักษณะการลงสีจะเริ่มลงจากตัวคน โดยการเก็บรายละเอียดให้เสร็จ เฉพาะจุด หลังจากนั้นจึงเริ่มลงสีพื้นแต่ละจุดไว้ให้เรียบร้อย เมื่อลงสีพื้นเสร็จเรียบร้อย จึงเริ่มเก็บรายละเอียดจนเสร็จทั้งภาพค่ะ
ลักษณะการเลือกใช้โทนสีในภาพ จะเป็นการเลือกใช้โทนสีที่สดใส เพื่อทำให้ภาพดูสดใสเข้ากับเรื่องราวค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการลงสีให้เกิดพื้นผิวที่ดูมันวาวค่ะ ต่อไปเป็นการลงสีใบหน้าของตัวคนที่มีรายละเอียดมากกว่าตัวอื่นๆ ซึ่งเป็นจุดเด่นและจุดดึงสายตาในภาพ โดยลักษณะการลงสีจะเริ่มจากการลงสีรองพื้นเป็นสีผิวสีเดียว แล้วจึงเริ่มเก็บแสงเงาในภาพ เมื่อลงแสงเงาบนผิวหน้าเสร็จ จึงเริ่มเก็บรายละเอียดของตา จมูก ปาก ต่อไปเป็นขั้นตอนการลงสีเสื้อผ้า ซึ่งลงสีพื้นแล้วจึงเริ่มเก็บรายละเอียดแสงเงาต่างๆค่ะ เมื่อเสื้อผ้าเสร็จแล้วจึงเริ่มเก็บสีผม โดยการลงสีพื้นให้เรียบร้อยแล้วจึงเก็บแสงเงาต่างๆ เริ่มจากสีเข้มแล้วจึงลงสีอ่อนค่ะ
ปัจจุบันสภาวะต่างๆในสังคมได้สร้างความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นให้กับวัยหนุ่มสาวที่อยู่ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายของชีวิต จากเด็กสู่ผู้ใหญ่ จากนักเรียนนักศึกษาสู่วัยทำงาน การกลัวการเปลี่ยนแปลงได้ก่อตัวขึ้น แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกกังวลและกดดัน จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว และต้องการสร้างสรรค์ผลงานที่ถ่ายทอดถึงการเดินทางในช่วงวัยต่างๆของชีวิต และต้องการนำเสนอมุมมองเชิงบวกให้เป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ